สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะครับการโตน่าล่าข่าวแมนยูและผมก็อยู่กับ pro player ระดับโลกเลยนะ2คนนะครับสำหรับ TDKeane แล้วก็ ATTACLE นะครับต้องขออนุญาตถามก่อนเลย ให้แนะนำตัวก่อนสำหรับการเป็น pro player ครั้งนี้เป็นใครมาจากไหนกันบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมขวัญละมาเซียก่อติดบาร์เซโลนานะครับ
ผมถามเขานะ
มึงไม่ขัดกูหน่อยเหรอ
<laughs> ไม่ขัดไม่ขัดปล่อยยาวเลย
ต้องขัดสิเพราะว่านี่เราอยู่กับตัวแทนเลยนะ
เออใช่
อยู่กับระดับประเทศ เนี่ยซ้ายผมเนี่ยเป็นแชมป์โลกมาแล้ว
ถูกต้อง
ขวาผมเนี่ยเป็นรองแชมป์โลกมาแล้ว
ว่าที่แชมป์โลกคนใหม่
คีนกับต้านั่นเองนะครับอ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับชื่อทีเดชทรงสายละกุลครับชื่อเล่นชื่อคีนครับหรือว่า TDKeane ครับ
ครับชื่อต้าครับณัฐวิทย์ก้องกิติพัฒน์ครับหรือว่าอัตตาเคิลครับ
อืม
นะครับแน่นอนมหกรรมนะครับการแข่งขันสยาม eSport Game Fest by Nescafe กระป๋อง
ครับ
ผู้กันจัดไปเลยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ
ใช่
pro player เราถามเลย
ถามก่อนเลยไหมอยู่กับระดับโลกสองคนเนี่ยต้องถามว่าจุดเปลี่ยนหรือว่าจุดเริ่มต้นของการมาเป็น
เอ อ
pro player ระดับเนี้ยเริ่มต้นจากอะไรครับ
เริ่มต้นจากอารมณ์แบบเด็กติดเกมนะครับเริ่มต้นจากแบบนั้นเลย
อืม
<laughs> ก็คือเล่นแบบว่าตอนแรกไม่ได้มีเป้าหมายอะไรครับจนแบบเราเห็นข่าวสารข้อมูลต่างๆจากทางแบบประกาศจากพวกโซเชียลครับว่ามีการรับสมัครแข่งอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ลองลงแข่งดูก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นแชมป์อะไรแต่พอเราทำผลงานได้แบบเข้ารอบลึกๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเราประเมินตัวเองว่าแบบเอ้ยมันเราพอสู้เขาได้อะไรเงี้ยแล้วพอในรายการต่อๆไปเราปรับแก้นิดหน่อยแล้วจนแบบจนก้าวมาเป็นระดับตัวแทนประเทศอะไรเงี้ยครับ
แล้วสำหรับ ATTACLE ล่ะครับ
ครับก็เริ่มจากการชอบเล่นฟุตบอลครับเมื่อก่อนเตะบอลครับแล้วก็ขยับมาเป็นการเล่นเกมนะครับแล้วก็ลองลงแข่งดูเพราะว่าแบบเพื่อนๆแนะนำครับว่าแบบว่า มันมีทัวร์นาเมนต์แข่งนะอะไรเงี้ยครับก็เลยลองแข่งไปเรื่อยครับแล้วก็สามารถทำให้เป็นตัวแทนประเทศได้ก็ค่อย
คำถามต่อไปเลยแล้วกันต้องถามก่อนว่าการเป็น pro player ระดับเนี้ยมันต่างจากการเป็นนักแข่งนักเล่นเกมธรรมดาอย่างไรบ้าง
ครับก็มันแตกต่างเรื่องของการฝึกซ้อมครับความเข้มข้นในการซ้อมแล้วก็การเล่นในแต่ละเกมในแต่ละวันเนี่ยมันแตกต่างกันครับเป้าหมายในแต่ละวันแบบเราตั้งเป้าว่าเราจะซ้อมแบบนี้เล่นกี่เกมแล้วก็ต้องการชนะกี่เกมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมีการตั้งเป้าให้ตัวเองไว้มันจะเหมือนจะโฟกัสไปมากขึ้นครับ
การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างตาแต่ละวันหนึ่งเนี่ยเราแบ่งโปรแกรมการใช้ชีวิตเวลาว่างของเรากับการฝึกซ้อมยังไงบ้าง
ครับเพื่อเอาจริงๆผมก็ยังเรียนอยู่ด้วยนะครับก็หลังจากเรียนเนี่ยถ้าเราว่างเนี่ยเราก็จะมาซ้อมเกมแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีงานหรือว่าโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะทำก่อนให้เสร็จก่อนแล้วก็มาเล่นครับแต่ว่า เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบติดปัญหาเรื่องนี้ครับเราก็แบ่งเวลาได้อยู่แล้วครับจากเวลาที่เราแบบว่าว่างๆเนี่ยเราก็มาทำให้มันเกิดประโยชน์ครับ
อืม
แล้วสิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำในการเป็น pro player เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรบอกแฟนๆทางบ้านบ้างไหมครับ
ก็ สิ่งที่ควรทำนะครับถ้าเกิดอยากจะเป็น pro player จริงๆสำหรับผมคือเราต้อง เลือกเกมที่เราชื่นชอบหนึ่งเกมแล้วเป็นแบบแล้วคิดว่าเราทำได้ดีครับเพราะ
ต้องถนัดด้วย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าแบบว่าเราแบ่งเวลาไปลงแข่งหลายๆเกมอย่างเงี้ยมันจะเวลาซ้อมมันก็จะน้อยลงแล้วมันจะกินเวลาแล้วแบบมันก็เหมือนจะแบบมันจะไม่ค่อยดีสักทางอะไรมันอยากให้เลือกหนึ่งเกมแล้วก็โฟกัส กับมันให้เต็มที่ครับลองดูว่าแบบเออเราไปได้ถึงไหนครับ
อืม
มีข้อห้ามไหมถ้าน้องๆวางแผนว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยเราอยากจะเข้าสู่วงการ e-sport สิ่งใดที่ต้าคิดว่าถ้าอยากเป็นมืออาชีพห้ามเด็ดขาดห้ามทำเลย
ครับก็คือการ หาวิธีการโกงเกมอะครับก็คือ
อืม
อย่างบางเกมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าบั๊กของเกมหรือว่าเป็นโปรแกรมช่วยครับก็อยากให้แบบว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้ครับคือมันทำให้เราชนะได้จริงแต่ว่าเราก็รู้ตัวเองอยู่ว่าเราไม่ได้ชนะด้วยฝีมือของเราเองนะครับ
อืม อืม
คือมันชนะแบบไม่ภูมิใจใช่ไหมฮะ
อืม
จริงๆเป็นคำตอบที่ดีนะ
อืม
ครับ
ครับอ่ะมีคำถามหนึ่งที่พี่อยากรู้มากเลยเวลาเล่นเกมหรือว่าเล่น e-sport เนี่ย มันมีทุกคนมีอาการหัวร้อนเราเคยเป็นแล้วเราแก้ยังไง
ครับก็ผมก็จะแก้โดยการทำให้มันเสียหายน้อยที่สุด
อืม
นะครับบางคนทุบคีย์บอร์ดบางคนปาจอยอะไรเงี้ยผมอาจจะใช้มือตัวเองอะทุบโต๊ะบ้าง
เออ
แบบแรกๆก็ทุบแรงครับแต่หลังๆเริ่มเจ็บก็เบาๆหน่อย
อ่า
ค่อยๆลดค่อยๆลดลงครับ
เออแต่จริงๆพี่มีวิธีแนะนำนะ
ทำยังไงครับ
เนสกาแฟกระป๋องเย็นๆแช่ตู้เย็นให้น้ำแข็งเกาะแล้วช่วยได้แน่นอน
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆ
เออคือผมยอมปีเตอร์โบ๊ทไม่ได้เลยตรงจุดนี้
นะครับจริงๆ ทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป็นการแข่งแบบ2ต่อ2มีการ ฝึกฝนมีการเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ครับก็คงต้องไปเล่น แบบทีมให้มากขึ้นแบ่งการซ้อมแบบเป็น2-2ให้มากขึ้นเพราะว่าโดยปกตินักกีฬา e-sport ใน FIFA Online เนี่ยจะเล่นแต่ ranking ในโหมด1-1หมดเลยเพราะฉะนั้นก็คงจะได้เห็น ranking 2-2มากขึ้นในการฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนา skill ในเรื่องต่างๆอย่างเช่นลูก set piece ซึ่งมันช่วยได้ในการเล่น2-2ครับ
เพราะฉะนั้นขอฝากไว้เลยนะครับสยาม eSport Game Fest by Nescafe กระป๋องนะครับจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์
ครับก็ไปสมัครกันได้ที่ www.siamsport.co.th นะครับ /esports เติม s ด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนี่เป็นทั้งหมดนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของเรา4คนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ